ตะกร้าต้องเดี๋ยวตะกร้าเลื่อยไม้วะ ตาที่ปลูกเลื่อยยัง
แปลงนี้ไม่ได้เก็บ พี่คิดว่าน่าจะต้องตันกว่า
แต่ปักรุงหรอก
ดูด่ะพี่นี่มันย้อยน่ะย้อยน่ะนี่คือว่าย้อยนี่
ยังไง
ตามที่ลูกเลย
พี่คิดว่าน่าจะต้องตันกว่า น่าจะว่า
อันนี้ขนาดที่เก็บขายใช่ไหมเนี่ย
ครับ
กี่กิโลได้ประมาณ
ก็ประมาณ3 กิโลกว่าๆครับ ได้เลย
ได้พอดีเลยได้ขนาดพอดี
อันนี้ลูกประมาณเกือบ3 โล 4 โลว่า
ลูกถอยออกลูกถอยออกลูกถอยออก
ไอ้ลูกนี้ประมาณ4 โลว่า
ลูกถอยออก
เกือบ5 โลเกือบ5 โล
เกือบ5 โล
ลูกนี้มันสวย มัน กุกละสวย
ประมาณกิโล ตีตัวนี้อะไรลงนี้พี่ว่าพ่อขึ้นปุ๋ยขึ้นปุ๋ยพี่ปูนนั่นน่ะ
ครับ
อะไรถึงเรา คิดเลขว่ามันเล็บมันไม่ลงแล้ว
ก็ประมาณ85 วันพอดีไม่เกิน ก็ได้สเปคของที่ตลาดต้องการ
โอเคแล้ว ไม่เลื่อนเด็ดขาดเลย
คงจะไม่เรื่องถึงปีกัน
ไม่มี เรามากลางเนี่ย ก็ปล่อยตากแดด มันเรื่องไม่
นี่ผมสนตา
อยู่แป๊บนึง ทำไมแป๊บนึง
กันนั้นเลยอย่างบวกกัน เดี๋ยวตัวดำขี้ลูกด้วยแน่นจังมามันนักดีจังเลย พูดยังไง
มันอยู่ลูกส่งมันอยู่เลยไม่เดี๋ยวแปบแบบแปบ
นั่นจะเป็น กัดเยอะทีนี้
คือมันบุ๊บเดียว
นี่ลูกแบบนี้จะเก็บได้ยังมันนะ
ฮะ
ม้วนกันนะ
ให้ขึ้นปุ๋ยให้ขึ้นปุ๋ยก็ได้ประมาณนี้ขึ้นปุ๋ยขึ้นปุ๋ย
นี่ต่อเป็นแบบนี้
พี่
ปุ๋ยกับข้าวเลยพี่ปุ๋ยมัน นี่ได้ปะ
นี่คือลูกเก็บ น่าจะ นูและนานผมเลย
ไม่ปือนี่มันได้ไซส์ของมันเลย
ได้ใช่เป็น
แล้วก็คุยได้เลย
นี่ นี่พูดถึง
พี่ครับบุหรี่ออกจากปากด้วย
คืออีกว่าเอาอยู่นี่ หนึ่งกระป๋องนะ เราจะเรียกเลยว่า กระป๋องหนึ่งงั้นได้หนึ่งลูก ตึงลูกกัน3 กิโล แต่กับหนึ่งตอนนั้นแต่กับ9 กิโล
โอ้ขาตีขาคำนวณมันนะคือควบคุมให้ได้ปริมาณตามนั้นจริงๆมัน
ไปยืนจะไปจมน้ำ
ใช่ หนึ่งตอนแต่กับประมาณ7 ถึง 10 กิโล7 ถึง 10ครับ
ครับ
ก็ได้เป็น 1%
เราว่าน้ำหนักกับน้ำหนัก100%กับพอซึก100%อ่ะ
ตอน รอบลุ่มหรือว่าใส่ดีทรอยตอนเล็ก
นี่ลูกได้น้ำหนักดีพี่ลูกมันจะออกมาเมื่อเหมือนกับกล้องโดยทักเลย อันนี้กล้องเกคาดปุ๋ยไปตะกี้แกได้ดีทรอยกลางเดียว
มากับปุ๋ยมากเอง
ทำปุ๋ยมัก
ผมทำ
อนุใช้ปุ๋ยมักแล้วก็ปฐมดีทรอยต้องทำ
ผมก็ใจปุ๋ยมัก
ประโยชน์
มันไม่ถึงเหนือไง
วันเขาก็ไปตัดนะ
นี่ยุดหนักที่ ก็นำน้ำแม่
โยนน้ำ
ครับ ไม่เดี๋ยวก็ผมแบกไม่ไหวผมต้องโยนน้ำมาอยู่เลย
โยนน้ำได้ไง
ครับ ไม่แบกคนนี้
เดี๋ยวไปโยนนี่ มีได้ที่ฮาโลดเป็นทำประโยชน์ไป
ประมาณนั้น
มานี่คือเป็นฝักทองที่ได้มาตรฐานมาเลย
ข้าวปลาเว้ย
ข้าวเปล่าหนักตาพี่
อันนี้นะพี่ช่วย
คือปูตึงเฉลี่ย อยู่ประมาณ3 อย่าโยนนะโยนกันนะ อย่าโยนให้ตัวกันนะพี่บอล ไป
เอาขึ้นมาโยนมาสักครู่นึง
อย่าตรงเป็นโยนเลย
อาสาจะตกน้ำด้วย สาระผมไม่เห็นเลย
ตรง โยนมั่งพี่บอลไป โยนในตัวกัน
ไม่อุ้มกระเทยอ่ะ
เย้
เดี๋ยวนี่
ตุ้ม โยนไปบ้าน ลงไปกัน โยนได้ เข้า
โอ้
นั่นเลย มาทำให้เร็วขายกันเร็ว คือว่าคือขายโชว์
นักร้อนบางนะ
ประมาณ ก็ไม่เลยแต่ว่ามันไม่ได้ล้างก็คือต้องมาล้างที่โรงงาน ลงนี้มันต้องล้างในตัวนะต้องล้างในตัวคือยังไงต้องล้างก่อนนะ
มา
ลูกเดี่ยวบางลูกโป่งถึงว่ามุมกว้างมันถึงแต่ตรงกลางสวยอย่างนี้เลย
รู้ว่าวันนี้เอาไหมพี่
นะมันไม่ได้แล้วมันไม่
เอาไหม
โอ้อย่าเสียงดังแล้วมาฝากเพื่อนแล้วว่าเท่าเท่ากับฝากแล้วนี่
นี่นะครับ ดูเนื้อก่อนนะครับก็
เออ
เนื้อมันแน่นนะครับปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็ปุ๋ยเคมีบ้างเล็กน้อยนะครับซึ่งเป็นการใช้ปุ๋ยที่ถูกวิธีเพราะฉะนั้นน้ำหนักของฟักทองเนี่ยเนื้อมันจะแน่นแล้วก็น้ำหนักดีนะครับแล้วก็ลูกไซส์เนี่ยสม่ำเสมอทุกลูก ทั้งแปลงนะครับ ก็ถือว่าเป็นการปลูกฟักทองครั้งแรกที่ประสบความสำเร็จนะครับของพี่ยูน วันนี้เป็นการเก็บเกี่ยวฟักทองชุดที่1นะครับซึ่งเป็นของพี่ประยูนซึ่งเป็นสมาชิกกลุ่มของระโนดกล้วยหอมทองปลอดสารพิษนะครับที่โรงงาน ซึ่งของเราเองเนี่ยเราทำโครงการร่วมกับห้างเทสโก้โลตัสนะครับเป็นการเก็บครั้งแรกก็จะส่ง ในวันพรุ่งนี้นะครับเป็นชุดที่1โครงการนี้นะครับเป็นโครงการต่อเนื่องจากการปลูกกล้วยหอมทองนะครับซึ่งใน 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ทางระโนดกล้วยหอมทองเนี่ยประสบปัญหาในเรื่องของอุทกภัยนะครับทีนี้ทางโรงงานกล้วยหอมเนี่ยเราก็ ปรับเปลี่ยนนะครับปรับเปลี่ยนชนิดพืชที่ปลูกในท้องถิ่นที่ หลังฤดูการเก็บเกี่ยวของนาข้าวนะครับ
บอกให้แม่
เราเองเราทำโครงการร่วมกับเทสโก้โลตัสเนี่ยซึ่งปลูกพืชนะครับหลังนานะครับแล้วก็ลดพื้นที่ทำนาบางส่วนเพราะว่ารัฐบาลเองเนี่ยพยายามที่จะลดพื้นที่ทำนาข้าวนะครับเพราะว่าราคา
อุ้มยืนอยู่เลยแม่
ข้าวเนี่ยตกต่ำ ทางกลุ่มเองก็ได้เข้ามาส่งเสริมให้ปลูกฟักทองนะครับซึ่งเป็นพืชหลังนานะครับเราก็ทำโครงการร่วมกับห้างเทสโก้โลตัสนะครับเราทำสัญญาร่วมกันแล้วหลังจากนี้เนี่ยเราก็จะมีพืชชนิดอื่นนะครับที่ส่งเข้าห้างโลตัสทั้งหมดนะครับใน 11 จังหวัดภาคใต้ตอนล่างนะครับ
ครับเราส่งครั้งละกี่กิโลครับ
สัปดาห์ละ2ครั้งนะครับครั้งละ 2,500 กิโลก่อนนะครับในชุดแรกๆเพราะว่าทางเราเองเนี่ยก็เป็นการทำเป็นครั้งแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเริ่มต้นจากน้อยๆก่อนหลังจากนี้ก็ออเดอร์ก็คงจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีสินค้าชนิดอื่นอีกประมาณ 3-4 ชนิดนะครับที่จะเข้ามา ครับได้ครับได้ครับ โอเคครับพอดีทีนี้ ได้โอเคไม่เป็นไรเอาไป2แปลงก่อน